สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านและสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ พบกับครูน้ำในรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ ในวันนี้นะคะเราจะยังอยู่ในเรื่องราวของคำพ้องเช่นเดิมเนาะเมื่อคลิปที่แล้วนะคะครูน้ำได้พูดถึงเรื่องราวของคำ พ้องรูปไปแล้วนะคะนั่นก็คือคำที่มีลักษณะในรูปแบบของการเขียนที่เหมือนกันนะคะแต่ทว่าเวลาอ่านนะคะอ่านออกมาแล้วไม่เหมือนกันและความหมายก็ไม่เหมือนกันเนาะ หรือในบางกรณีนะคะนักเรียนจะอาจจะสังเกตเป็นว่า คำหนึ่งคำนะคะแต่อ่านได้2รูปแบบนั่นแหละนะคะ นั่นก็คือรูปแบบของคำพ้องรูปนะคะและสำหรับวิดีโอนี้นะคะเราจะกลับมาต่อในเรื่องราวของคำพ้องตัวที่2นะคะนั่นก็คือคำ พ้องเสียงนั่นเองค่ะคำพ้องเสียงคืออะไรลักษณะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงกันในวิดีโอนี้เลยแล้วกันนะคะ คำพ้องเสียงนะคะก็คือคำที่มีลักษณะในการอ่านออกเสียงที่เหมือนกันแต่ทว่าค่ะรูปคำในการเขียนเนี่ยแตกต่างกันไม่เหมือนกันนะคะซ้ำยังมีความหมายที่แตกต่างไม่เหมือนกันอีกนะคะ ก็คือเขาเขียนออกมาเนี่ยนะคะไม่เหมือนกันเลยหน้าตาคนละรูปแบบรูปทรงเลยแต่ทว่าเวลาอ่านออกเสียงเนี่ยกลับออกเสียงเหมือนกันออกเสียงเดียวกันซะอย่างนั้นนะคะแต่ถ้าว่าความหมายก็แตกต่างกันไปเนาะตามรูปคำที่เขียนออกมาเนาะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลยเด้อ ตัวอย่างแรกนะคะคำว่ากันนะคะเสียงกันเนาะเรามาดูซิว่า คำที่ออกเสียงเป็นเสียงกันเนี่ย มีอะไรกันบ้างเนาะ ตัวแรกเลยนะคะกอไก่หันอากาศนอนหนูยอยักษ์การันเนาะตัวที่2กอไก่รอหัน นอนนีน ตัวที่3นะคะกอไก่หันอากาศลอลิงปอปากรัน และตัวสุดท้ายเนาะของวันนี้คือกอไก่หันอากาศนอนนีนทอนางมนโทกรันนะคะสี่ตัวนี้นะคะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยออกเสียงว่ากันหมดเลยออกเสียงเป็นคำว่ากัน ทั้งหมดทั้ง4ตัวเลยนะไม่ว่าจะเป็นตัวแรกเนาะที่มียอยักษ์การันตัวที่2ที่เป็นรอหันนอนนีนหรือตัวที่3นะคะที่เป็น ตัวลอลิงสะกดหรือตัวที่4เนี่ยที่เป็นนอลิงสะกดเนาะทุกตัวต่างออกเสียงว่ากันหมดเลยนะคะแต่ถ้าว่าความหมายของเขาเนี่ยก็แตกต่างกันออกไปนะคะ คำแรกค่ะกันตัวแรกนะ หมายถึงผู้หญิงนะคะกันตัวนี้ก็หมายถึงผู้หญิงเนาะรวมไปถึงชื่อของจักรราศีนะคะก็คือเป็นจักรราศีลำดับที่9นะคะราศีกันเนาะราศีสัญลักษณ์เขาก็จะเป็น สาวบริสุทธิ์สาวพรหมจรรย์ถือรวงข้าวนะคะอันนั้นก็คือ อีกความหมายหนึ่งของคำว่ากันนะคะแต่โดยรวมแล้วนะคะกันตัวนี้แปลว่าผู้หญิงนั่นเองนะคะถ้ามียอยักษ์การันนะคะ ต่อมากันที่2ก็ไก่กรอหันนอนเนนนะคะกันตัวนี้เนาะแปลว่าหูนะคะใบหูของเรานี่แหละนะคะ ใบหูที่เราใช้ในการรับฟังเสียงนี่แหละฟังเสียงที่คุณครูพูดอยู่ตอนนี้นั่นแหละนะคะก็คือใบหูตัวนี้นั่นแหละที่มีสองข้างเรานะคะ จะใช้ในกรณีของคำราชาศัพท์นะคะก็คือจะเรียกว่าพระกันนั่นก็คือใบหูนะจ๊ะต่อมาค่ะกันนะคะกอไก่รอลิงเนาะหันอากาศนะคะปอปากการันตัวนี้หมายถึงอายุของโลกนะคะ นักเรียนอาจจะเคยได้ยินคำนี้ค่ะ ชั่วกับชั่วกันนะคะก็ ใช้กันตัวนี้เลยค่ะหมายถึง อายุของโลกว่าโลกมันจะเป็นไปแค่ไหนครับว่าชั่วกับชั่วกันก็คือตราบจนกว่าโลกมันจะสิ้นสลายตราบจนกว่าแผ่นดินจะทลายอย่างนั้นแหละคำว่าชั่วกับชั่วกันก็คือ เนิ่นนานไปแบบไม่รู้แหละว่าจะเป็นตอนไหนสิ้นสุดตอนไหนนะคะตราบจนกว่าโลกจะบุบสลายนั่นแหละนะคะก็คือกันตัวนี้นะคะแปลว่าอายุของโลกนะคะ ต่อมากันตัวสุดท้ายค่ะ การกอไก่หันอากาศนอนเนนเนาะทอนามโทการันเนาะตัวนี้แปลว่าเรื่องหรือแปลว่าตอนนะคะ เรื่องหรือตอนก็ได้นะคะ ถ้านักเรียนเคยได้ยินเนาะ อาจจะเคยได้ยินคำว่าการเทศก็คือบทเทศเรื่องที่พระเนี่ยนำมาเทศนะคะก็คือใช้การตัวเดียวกันเลยนะคะคือการตัวนี้นั่นเองจ้า ต่อมาค่ะ เสียงที่สองนะคะเสียงภาคนะคะ ภาคตัวนี้เนาะ มาจากไหนนะคะ ภาคตัวนี้นะก็คือนะคะ ออกเสียงที่เป็นภาคเหมือนกันอ่ะจะมีคำว่าอะไรบ้างอ่ะเรามาดูกันนะคะ อันแรกนะคะพอสำเภา สระอาคอควายนะคะ ภาคที่สองค่ะเหมือนตัวแรกเลยเหมือนตัวออกเสียงเลยนะคะคือพอพานสระอากอไก่แต่มียอยักษ์การัน ภาคที่สามค่ะเหมือนคำแรกเลยนะคะคือพอสำเภาสระอาคอควายยอยักษ์การันนะคะ และตัวสุดท้ายค่ะอันนี้เหมือนกับตัวเสียงเลยนะคะก็คือพอพานสระอากอไก่นั่นเองนะคะสี่ตัวนี้นะคะอ่านว่าภาคทั้งหมดนะคะออกเสียงว่าภาคทั้งหมดแต่ทว่า ความหมายของคำแต่ละตัวไม่เหมือนกันนะคะถึงจะมีรูปลักษณะที่คล้ายกันบ้างนะคะอย่างตัวที่1กับตัวที่3เนี่ยเห็นไหมจะมียอยักษ์การันใช่ไหมคะตัวที่2ตัวที่4ก็จะมียอยักษ์การันต่างกันแค่นี้แต่ นะคะเมื่อมียอยักษ์การันแน่นอนว่าความหมายของคำมันก็จะเปลี่ยนไปด้วยเช่นกันเนาะเดี๋ยวเรามาดูทีละตัวกันเลยนะจ๊ะตัวแรกจ้า พอสำเภาสระอาคอควายนะครับภาคตัวนี้เนาะหมายถึงอะไรครับหมายถึงการแบ่งเป็นส่วนคือแบ่งส่วนแบ่งเป็นภาคแบ่งเป็น เขาเรียกอะไรล่ะเป็นกลุ่มนั่นแหละนะคะก็เรียกว่าแบ่งภาคแบ่งส่วนอย่างนั้นเป็นต้นนะคะ นักเรียนน่าจะเคยได้ยินคำว่าภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคใต้อย่างนี้ใช่ไหมก็คือส่วนเหนือส่วนกลางส่วนอีสานส่วนใต้การแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนแบ่งเป็นหมวดเป็นหมู่ แบ่งเป็นกลุ่มเอาไว้นั่นแหละค่ะนะคะก็คือใช้ภาคตัวนี้นะจ๊ะ เหมือนเวลาที่เราเรียกภูมิภาคภูมิภาคก็คือการแบ่งพื้นที่นั่นแหละนะจ๊ะ ต่อมาค่ะภาคที่2เนาะ พอพานสระอากอไก่ยอยักษ์การันนะคะภาคตัวนี้เนาะแปลว่าคำพูดนะคะ นักเรียนน่าจะคุ้นเคยคำว่าภาคตัวนี้ก็คือเวลาที่เราไปดูภาพยนตร์ใช่ไหมคะหรือดูการ์ตูนแอนิเมชันอะไรต่างๆนานานะคะเขาจะมี เขียนเอาไว้ว่าภาคไทยนะคะใน YouTube ใน Netflix ในLINE TV หรือในอะไรก็แล้วแต่นะคะที่เราไปดูเนี่ยถ้าเขาจะมีวงเล็บไว้ว่าภาคไทย หรือบางทีก็จะเป็นคำว่า ภาคอังกฤษซับไทยอย่างนี้เป็นต้นนะคะก็คือเป็นการบอกว่าตัวนี้คือคำพูดนะว่าในเรื่องเนี่ย เขาจะพูดเป็นภาษาอะไรนะคะภาคตรงนี้แปลว่าภาษาก็ได้เหมือนกันนะจ๊ะเป็นกรณีนี้เนาะกรณีในการที่เราน่าจะพบเห็นในชีวิตประจำวันก็จะเป็นการที่เราดูในภาพยนตร์ในการ์ตูนแอนิเมชันหรือ จากที่เราดูจากสื่อต่างๆนะคะที่จำเป็นจะต้องใช้เสียงคำพูดเสียงภาคลงไปในสื่อนั่นเองนะคะก็เหมือนกับที่คุณครูกำลังพูดตอนนี้นะคะก็คือคุณครูกำลังพากสื่อการสอนให้นักเรียนได้รับฟังอยู่นั่นเองค่ะ ต่อมาภาคที่3นะคะเหมือนกับคำแรกเนาะก็จะมีพอสำเภาสระอาคอควายนะคะแต่จะมียอยักษ์การันมาเพิ่มเติมนั่นเองนะคะ ภาคตัวนี้นะคะแปลว่าโชคดีนะคะก็ เอาง่ายๆคือแปลว่าโชคเฉยๆก็ได้แปลว่าโชคดีก็ได้นะคะจะใช้ภาคตัวนี้นั่นเองต่อมาค่ะภาคตัวสุดท้ายนะคะพอพานสระอากอไก่ภาคตัวนี้แปลว่าการจากลาหรือการพลัดพรากนั่นเอง พลัดพรากจากลานักเรียนน่าจะเคยได้ยินคำพวกนี้เนาะ ประมาณทำนองเหมือนกับว่า เราจะพรากจากกันแล้วเราจำเป็นจะต้องพรากลากันแล้ว ก็คือนี่แหละค่ะก็คือเป็นเหมือนการจากลาการที่ เราคนสองคนหรือ นักเรียนจะต้องจากเพื่อนก็เหมือนกับว่ากลับบ้านอะไรเงี้ยคำว่าพรากมันไม่ได้หมายถึงความเศร้าอย่างเดียวนะลูกนะ แค่เหมือนกับว่าเราห่างๆกันน่ะ ประมาณบริบทนี้ก็ใช้ได้นะคะไม่ได้แปลว่าจะต้องเศร้าจะต้องโศกเสียใจนะไม่ใช่นะ ไม่จำเป็นนะลูกนะ ต่อมานี่ค่ะ เสียงสันนะคะ สันซอเสือให้อากาศนอนหนูอ่านว่าสันนะลูกนะเสียงสันตรงนี้เนาะลองมาดูซิว่าจะมีคำไหนที่ออกเสียงสันได้เหมือนกันบ้างลองมาดูนะคะ สันตัวแรกเนาะซอเสือ รอหันคอควายกรัน สันที่สองซอเสือรอหันเฉยๆไม่มีคอควายกรันอ้าวดู มาดูซิว่ามันเหมือนหรือแตกต่างกันยังไง สันที่3สอสลาหันอากาศลอลิงยอยักษ์การัน และสันตัวสุดท้ายนะคะซอเสือหันอากาศนอนีนหอหีบการัน ทั้ง4ตัวนี้นะคะออกเสียงว่าสันได้หมดเลยนะคะออกเสียงว่าสันเหมือนกันทั้งนั้นแหละนะจ๊ะแต่ทว่านะคะ4ตัวนี้ก็มีความหมายที่แตกต่างกันไปถึงนักเรียนจะมองว่าครูน้ำคะตัวที่1กับตัวที่2ต่างกันแค่คอควายการันใช่ค่ะ เหมือนเมื่อกี้เลยค่ะ เมื่อกี้ก็ต่างกันแค่ยอยักษ์การันเพราะฉะนั้นต่างแค่นิดเดียวความหมายก็เปลี่ยนแล้วนะจ๊ะเรามาดูตัวแรกกันก่อนนะคะสำหรับสันตัวแรกที่มีคอควายการันเนี่ยจะแปลว่าอะไรนะคะ สันตัวนี้นะคะก็หมายถึงการสร้างขึ้นนะคะก็เอาง่ายๆคือเราจะเคยได้ยินคำว่าสร้างสรรค์ใช่ไหมคะรังสรรค์นะคะ อะไรก็ตามที่มันเป็นการเกิดขึ้นมาใหม่เกิด เป็นการสร้างขึ้นมานะคะจะใช้สันตัวนี้นะคะก็คือมีคอควายการันนะคะหลายคนเนาะเวลาเขียนภาษาไทยจะสับสนระหว่างสันที่มีคอควายการันกับไม่มีคอควายการันว่ามันจะเหมือนหรือแตกต่างกันยังไงนะคะจงจำเลยว่าถ้าเป็นสันที่ อะไรที่เป็นการก่อสร้างอะไรที่เป็นการเกิดขึ้นมาใหม่นะคะจะใช้สันที่มีคอควายการันนะคะแล้วสันที่ไม่มีคอควายการันล่ะคะครูมันจะแปลว่าอะไรนะคะดูพร้อมกันเลยเด้อนะคะถ้าสันตัวนี้หมายถึงการหานะคะ การหาก็เหมือนกับว่า คัดสรร คัดสรรก็เป็นการที่เราไปเสาะแสวงหานะคะจัดสรรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นเหมือนกับว่าการที่เราจัดขึ้นมาหาขึ้นมานั่นแหละก็คือเป็นเหมือนการเฟ้นหาสิ่งสิ่งหนึ่งขึ้นมานั่นเองนะคะจงจำไว้ว่าสันตัวแรกหมายถึงการสร้างสันตัวที่2หมายถึงการหานะคะ ถ้าเราจำสูตรนี้ได้เนาะถ้ามีคอควายการันเป็นการสร้างถ้าไม่มีเป็นการหานะคะจำสูตรตรงนี้ได้นะ ต่อมาค่ะสันที่3นะคะ สันตัวนี้แปลว่าอะไรคะ สันตัวนี้หมายถึงการตกแต่งนะคะสอฤาษีเอ้ยขอโทษค่ะสอสาราหันอากาศลอลิงยอยักษ์การันนะคะขออภัยด้วยเมื่อกี้พูดผิดเนาะขออภัยมาที่นี้ด้วยนะคะ คำว่าสันตัวนี้เนาะนักเรียนคิดภาพคำคำนี้ก็คือคำว่าศัลยกรรม ศัลยกรรมก็คือการตกแต่งใบหน้าบ้างตกแต่ง บนร่างกายของเราเนาะไม่จำเป็นต้องเป็นใบหน้าอย่างเดียวใช่ไหมคะคำว่าการศัลยกรรมเนี่ยก็ รวมไปถึงระบบภายในกระดูกอะไรต่างๆนานาเนาะ ขึ้นอยู่กับกรณีไปเนาะคำว่าศัลยกรรมไม่ได้แปลว่าทำเพื่อความงามอย่างเดียวยังหมายถึงการทำเพื่อการรักษาด้วยนะคะ สรุปโดยรวมนะคะคำว่าสรรตัวนี้เนาะก็คือการที่เราตกแต่งนะคะตกแต่งเพื่อให้มันเกิดความดีขึ้นนะคะตกแต่งเพื่อให้มันสง่าขึ้นให้มันเพียบพร้อมขึ้นหรือนะคะใช้ในกรณีของการรักษาก็คือตกแต่งเพื่อให้มันคืนสภาพได้มากที่สุดนะคะอย่างเช่น คำว่าศัลยกรรมก็ถ้าพูดถึงความงามนั่นเองก็จะนึกถึงใบหน้าคือไปทำจมูกทำหูทำตาทำริมฝีปากนะทำแก้มอะไรอย่างนี้เนาะ ทำให้ตามโตขึ้นทำให้จมูกมันโด่งขึ้น ปีกจมูกได้โด่งอะไรประมาณนี้ก็คือการศัลยกรรมเพื่อความงามใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นการศัลยกรรมเพื่อการรักษาก็อย่างเช่นว่า สมมุติว่ามีการ ที่เราแบบพบผู้ประสบอุบัติเหตุนะคะ แล้วกระดูกภายในมีความแตกหัก หรือชิ้นส่วนภายในอย่างเช่นข้อต่อข้อเอ็นอะไรเนี่ยมีความ บกพร่องเสื่อมเสียนะจากอุบัติเหตุนะคะ แพทย์ก็จะมีศัลยแพทย์นะคะในการช่วยในการตกแต่งบาดแผลหรือแม้แต่การตกแต่งซ่อมแซมกระดูกภายในนะคะอันนี้ก็ใช้ในกรณีคำว่าศัลยกรรมได้เหมือนกันนะ ถ้าหมอที่รักษาด้านนี้เราจะเรียกว่าศัลยแพทย์นั่นเองนะคะต่อมาค่ะสันที่4นะคะสอเสืออากาศนอนีหอหีบกรันตัวนี้เนาะ จะแปลว่างามความงามหรือความอ่อนโยน ความอ่อนน้อมก็ได้นะคะเขาจะแปลว่างามแปลว่าอ่อนนะถ้าตามพจนานุกรมเนาะจะบอกว่างามอ่อน ก็คือมันแปลได้2กรณีนะคะ จะแปลว่าความสวยงามก็ได้หรือจะแปลว่าความอ่อนโยนความอ่อนน้อมก็ได้นะคะ ชมผู้หญิงคำว่างามสันอย่างเงี้ยงามสันก็จะเรียกสันตัวนี้นะคะ ก็คือเป็นการบอกถึงความนุ่มนวลความงามนั่นแหละโดยรวมเนาะต่อมาจ้า เพชรนะคะ เพชรตัวนี้เนาะ เสียงเพชรก็คือจะเป็นพอพานใช่ไหมคะ สระเอะดอดิกใช่ไหมคะเสียงเพชร คำว่าเสียงเพชรเนี่ยมาดูซิว่ามันจะมีคำคำไหนที่ออกเสียงได้เหมือนกับเสียงนี้บ้างเรามาดูนะจ๊ะ เพชรตัวแรกก็เหมือนกับตัวรูปเสียงเนี่ยค่ะก็เป็นพอเอะดอเพชรนะคะก็คือจะเป็น ตัวนี้ใช้ดอลิกสะกดเนาะเพชรที่2อันนี้เรียนน่าจะคุ้นตากันดีนะคะสระเอพอพานชอช้างรอเรือนะคะเพชรนะคะต่อมาค่ะ เพชรนะคะเปลี่ยนจากดอดิกเป็นจอจานก็คือสระเอจอจานนะคะพอเอจอเพชรนะคะ ดูซิว่า3ตัวเนี้ยออกเสียงว่าเพชรเหมือนกันนะแต่มันมีความแตกต่างกันอย่างไรนะลองมาดูตัวแรกก่อน เพชรตัวแรกนะคะหมายถึงการฟ้องการแจ้งนะคะ ถ้า ใครเคยดูละครย้อนยุคเนาะอย่างเช่นใน เรื่องนางวันทองหรือเรื่อง ละครต่างๆที่มันเป็นเกี่ยวกับการย้อนยุคอย่างเงี้ยนะคะเขาจะมีใช้คำว่าเพชรทูล ก็คือเป็นการฟ้องร้องการแจ้งต่อพระมหากษัตริย์นั่นเองนะคะคำว่าเพชรตัวนี้ก็ เป็นเสมือนการส่งข่าวการแจ้งก็ได้หรือจะเป็นการฟ้องร้องก็ได้นะคะความหมายของมันก็คือเอาง่ายๆคือเป็นการบอกเพื่อให้อีกฝ่ายทราบนะคะและปฏิบัติตามอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ต่อมาค่ะ เพชรตัวนี้เนาะนักเรียนนะคุ้นเคยกันดีเพชรก็คือ หินนะคะที่ใช้ช็อตสระเอ พอพานชอช้างกอเรือเนาะเพชรตัวนี้ก็คือหินที่มีค่าก็คืออัญมณีที่ ที่เราเห็นก็คือจะเป็น กระดาษเหลื่อมๆใช่ไหมคะมีความแวววาวเพชรตัวนี้ก็คือ หินน่ะที่มันมีการเจียระไนตกแต่งมาเพื่อความสวยงามเรียบร้อยแล้วเนาะเป็นเครื่องประดับเป็นอัญมณีที่มีค่ามีราคาสูงลิบลิ่วมากนะคะ บ้านใครมีก็ถือว่ารวยนะจ๊ะ ต่อมาค่ะเพชรตัวสุดท้ายนะคะที่เป็นใช้จอจานตัวสะกดนะคะสระเอสระเอจอจานนะคะเพชรตัวนี้นะคะก็จะแปลว่าเล็กน้อยๆนะคะเล็กน้อยก็ได้เล็กๆน้อยๆอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือเป็นการบอกถึงสิ่งเล็กๆนะคะ หรือยังรวมไปถึงการเด็ดการดึงก็ได้ด้วยนะ มันจะมีบทวรรณกรรมบทหนึ่งค่ะที่บอกว่า กุมภกันเพชรพกาการนะคะก็คือเขาบอกว่ากุมภกันเนี่ยไปเด็ด ดอกไม้ที่เป็นสีทองนะคะ เนี่ยแปลเป็นงั้นนะคำว่าพกาการตัวนี้มันแปลว่าดอกไม้สีทองจริงๆนะคะแต่ไม่ได้หมายถึงคำด่านะคะขอประทานโทษด้วยนะคะ จากเรื่องจากวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์เนาะตอนที่ทศกัณฐ์ตอนที่กุมภกันนะคะซึ่งเป็นน้องชายของทศกัณฐ์นะคะ ออกไปชมอุทยานอุทยานก็คือสวนดอกไม้นะคะ เขาเห็นดอกไม้ดอกนี้เขาก็เลยไปเด็ดมาก็บอกว่ากุมภกันนะคะเพชรพกาการก็เหมือนกับว่ากุมภกันแบบไปเด็ดดอกไม้ดอกนี้ออกมาเพราะฉะนั้นคำว่าเพชรตัวนี้นะก็ยังหมายถึงการที่ไปเด็ดไปดึงได้ด้วยนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะคำว่าวันนะคะเสียงวันมาดูซิว่า จะมีคำไหนที่ออกเสียงว่าวันได้บ้างนะจ๊ะลองมาดู วันตัวแรกก็อันนี้ค่ะวอแหวนธนากาศนอนหนูวันเลยนะคะอันนี้คุ้นตากันดีเนาะวันที่สองค่ะวอแหวนธนากาศนอนนีนนะคะ วันที่สามค่ะ วอแหวนธนากาศลอลิงยอยักษ์กรัน และวันสุดท้ายค่ะวอแหวนธนากาศนอนนีนนะคะทั้งหมดทั้งมวลนะคะทั้ง4ตัวเนี่ยออกเสียงว่าวันเหมือนกันได้หมดเลยนะคะแต่ทว่าก็ยังมีความหมายที่แตกต่างกันออกไปนะคะตามบริบทตามรูปศัพท์เนาะ การใช้ภาษาเนาะ มาดูซิว่าแต่ละตัวจะมีความหมายอย่างไรเนาะมาดูที่อันแรกกันก่อนเลยอันนี้นักเรียน น่าจะรู้อยู่แล้วแหละนะคะวันตัวนี้ก็หมายถึงช่วงเวลา ที่เราเป็นทุกวันนี้นะคะที่เราเป็นอย่างเงี้ยปัจจุบันเนี้ยนะคะ วันกับจันทร์มี7วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์เนี่ยกันนั่นแหละจ้ะวันตัวนี้เลยนะจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ อะไรก่อน เราก็รู้ๆกันอยู่นะครับก็คืออะไรที่ มาเป็นช่วงเวลาในระยะเวลา24ชั่วโมงครบรอบนะคะนั่นคือวันนั่นเอง วันที่2ค่ะตัวนี้หมายถึง ผิวนะคะผิวของเรานี่แหละผิวเนี่ย ผิวที่เราสัมผัสเนี่ยแหละค่ะหรือทองก็ได้นะคะวันตัวนี้นะคะ วันตัวนี้เนาะ ก็แปลว่าทองทองก็คือของที่มีค่านั่นแหละอัน ที่เราเห็นก็จะเป็นแท่งเป็นสร้อยเป็นแหวนเป็นอะไรกันแหละนะคะที่ เป็นสีเหลื่อมๆเหลืองสว่างๆอันนั้นแหละนะคะที่เรารู้จักกันดีนั่นแหละทองตัวนั้นเลย วันที่3นะคะ ว่าแหวนอากาศลอลิงยอยักษ์การันวันตัวนี้แปลว่า นะคะเครือไม้เนาะหรือเถาไม้นะคะ นักเรียนน่าจะคุ้นเคยกับคำว่าเถาวัลย์นะคะก็คือใช้วันตัวนี้เลยเนาะ ก็คือเป็นการ กล่าวถึงพืชนะคะ พืชที่เป็นเครือนะคะพืชที่เป็นเถานะคะก็จะใช้วันตัวนี้นะคะต่อมาสุดท้ายค่ะวันที่เป็นฐานอากาศนอนีนเนาะอันนี้นักเรียนน่าจะเคยคุ้นเคยกับคำว่าวัณโรคนะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้นะวันตัวนี้หมายถึงฝีหรือบาดแผลนะคะวัณโรคก็คือ อีกชนิดนึงก็คือฝีดาษใช่ไหมคะก็คือเป็นสภาวะอาการเจ็บป่วยอย่างหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นวันตัวนี้นะคะก็ยังหมายถึงการบาดเจ็บก็ได้บาดแผลก็ได้นะคะบาดแผลในที่นี้ก็หมายถึงบาดแผลที่เกิดจากการพุพองบาดแผลที่เกิดจาก ความร้อนจากไฟอะไรอย่างเงี้ยนะคะโดยประมาณนี้เนาะ ถามว่าบาดแผลที่เป็น เกิดจากการทะลุถลอกเนี่ยได้ไหมนะคะ ส่วนใหญ่ไม่นิยมใช้นะคะมักจะใช้กับบาดแผลที่เป็นบาดแผลร้ายแรงนะคะบาดแผลที่เป็นบาดแผลเชิงร้อนประมาณนั้นเป็นฝีเป็นอะไรอย่างนี้เนาะ เพราะฉะนั้นเราจะถือว่าใช้วันตัวนี้นะคะก็คือตัวเดียวกับคำว่าวัณโรคนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูนำก็ขออนุญาตจบการสอนในเรื่องราวของคำพ้องเสียงไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะเป็นอีกรูปหนึ่งของคำพ้อง เป็นอีกหัวข้อหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันใหม่นะเราจะยังอยู่ในคำพ้องเหมือนเดิมเนาะในคลิปวิดีโอหน้านะคะจะเป็นเรื่องราวของคำพ้องความนะคะเดี๋ยวฝากให้ทุกคนเนาะช่วยติดตามครูนำในคลิปวิดีโอหน้าด้วยนะคะและกลับมาพบกันใหม่จ้าสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ